พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณเชลเล่มาโรนล่า วิกตอเรีย ออสเตรเลีย ในหัวข้อ หัวใจเปี่ยมสุข อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมฮิบรูบทที่ สิบสอง ข้อ หนึ่งถึงสาม และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมฮิบรูบทที่ สิบสอง ข้อ หนึ่งถึงสอง เหตุฉะนั้นเมื่อเรามีพยานพรั่งพร้อมอยู่รอบข้างเช่นนี้แล้ว ก็ขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่ และบาปที่เกาะแน่น พระองค์ได้ทรงอดทนต่อกางเขน เพื่อความรื่นเริงยินดีที่ได้เตรียมไว้สำหรับพระองค์ ทรงถือว่าความละอายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญ และพระองค์ได้ประทับณเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า คุณเชลเล่มาโรนล่าเป็นพยานว่า
ไม่นานมานี้ ดิฉันสนุกกับการชมการแสดงที่ที่ปรึกษาช่วยให้ผู้คนจัดระเบียบบ้านของพวกเขา วิธีการที่ที่ปรึกษาใช้คือ การเลือกใช้ของใช้ภายในบ้านที่ให้แรงบันดาลใจในการสร้างความสุข ผู้รับคำปรึกษาได้ส่งรายการของใช้ทุกอย่างที่พวกเขาเป็นเจ้าของแก่ที่ปรึกษา หากรายการของใช้เหล่านั้นได้จุดประกายความสุข พวกเขาจะเก็บมันไว้ และหากไม่ใช่ พวกเขาจะทิ้งของพวกนั้นไป เป็นเรื่องที่น่าพอใจที่ได้เห็นผู้คนรู้สึกมีความสุขในภายหลัง เมื่อพวกเขาไม่มีของรกบ้านอีกต่อไป สิ่งนี้ทำให้ดิฉันนึกถึงความยุ่งยากที่เราทุกคนมี ความยุ่งยากไม่ใช่ของในบ้านของเรา แต่อยู่ที่ใจของเรา บางทีอาจเป็นความคิดเห็นของใครบางคนเมื่อหลายปีก่อนที่เราคิดวนไปวนมาในใจ ไม่จบไม่สิ้น หรือความผิดหวังที่เราได้รับมาเมื่อเราไม่ได้รับโอกาสอย่างที่ควรจะเป็น หรือความขุ่นเคืองต่อใครบางคนในความผิดที่พวกเขาทำ แต่ดิฉันเชื่อว่าพระเจ้าจะต้องการขจัดความยุ่งเหยิงในใจของเรา จะเกิดอะไรขึ้นหากเราปฏิเสธที่จะจมอยู่กับปัญหา หรือถูกขัดขวางการก้าวไปข้างหน้าโดยความทรงจำ พฤติกรรม หรือความคิดที่ไม่จุดประกายความสุขในชีวิตของเรา ดังที่พระคัมภีร์ฮิบรูบทที่ สิบสอง ข้อ หนึ่งถึงสาม บอกกับเราในวันนี้ เราสามารถทำเช่นนี้ได้โดยมองดูที่พระเยซูผู้เป็นแบบอย่างของเรา พระเยซูถูกทรยศและถูกทรมาน กระนั้น พระคัมภีร์บอกกับเราว่า เพราะความรื่นเริงยินดีนั้นอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ พระองค์ทรงอดทนกับความทุกข์ยาก ความชื่นชมยินดีที่ทรงประทานให้เราทั้งหลายนั้น ได้ให้ความอดทนแก่เรา เพื่อการเข้าสู่หลักชัยและผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะละทิ้งความขุ่นข้องหมองใจ เพื่อจะได้รับใช้พระเจ้าให้ดียิ่งขึ้น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน การปล่อยวางความคับแค้นใจในอดีต ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงสำแดงแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ถึงสิ่งที่อยู่ในจิตใจ ซึ่งทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายขาดความชื่นชมยินดี และขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย วางสิ่งเหล่านั้นไว้กับพระองค์ ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ดำเนินชีวิตด้วยสันติสุข และความอดทน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ